เอาละครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีเก็บเวลแล้วก็ EXP นะครับผมอย่างไวสำหรับผู้เล่นใหม่นะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับผม ผมก็เป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเลยครับผม จะได้ไม่ต้อง ช้านะครับปะ อันดับแรกนะครับผมการที่ เราจะ เก็บเวลไปบอทเนี่ยครับผมก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหมครับ ถ้าไม่อย่างนั้น เราก็จะไม่มี damage ในการไปตีมอนนะ อ่ะอันนี้อุปกรณ์ที่ผมหามาได้นะครับผมเห็นไหม ก็วางขายนะครับเพื่อที่จะเอาตังค์นะครับเอาไปทำอย่างอื่นหรือเอาไปซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นที่เราจะต้องการนะครับผม อย่างแรกเลยก็คือเงินนะครับ สำหรับเงินนะครับครั้งแรกเลยที่ผู้เล่นใหม่ที่จะต้องมีนะครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะครับผมถ้าเราไม่มีเงินนะครับเราจะไม่สามารถไปซื้ออุปกรณ์ที่เราอยากได้ได้เลยอันดับแรกนะครับ ให้เราทำ quest อย่างที่ผมบอกคลิปต้นเกมที่รีวิวไปนะ quest นี้นะครับผมแต่ละวันนะครับ อ่าผมก็ทำเรียบร้อยแล้วสองวันนะครับ แล้วก็วันที่สามนี้เหลืออันเดียวเดี๋ยวผมก็ไปทำเหมือนกันนะครับแล้วก็วันที่สี่ ก็จะไล่ทำไปเรื่อยๆนะอ่ะเห็นไหมครับก็ไล่ทำไปเรื่อยๆโอเค มาถึงเลยนะครับหลังจากที่เราทำ quest ที่ผมแนะนำไปแล้วนะอันนั้นคือเราเดินตามนั้น อันที่สองนะครับจะเป็น quest ป้าย quest เนี่ยครับ อ่ะกดเข้ามานะครับอยู่ที่เมืองไหนก็ได้นะครับขอให้มีป้าย quest นี้นะ หลังจากนั้นให้เราเลือกดูนะครับผม เลือกดูว่าเราจะต้องการทำ quest อันไหนนะครับ อย่างอย่างนี้อย่างผมนี้ผมจะขอเลือกเป็น quest ที่แบบมีอาหารด้วยนะครับแล้วก็มีเงินเท่าๆกันเห็นไหมมันเท่ากันหมดผมก็ขอเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เห็นไหมผมกดสำเร็จทันทีนะครับ อ่าบางคนกดสำเร็จ ทันทีไม่ได้นะครับมันจะขึ้นให้อ่าเดี๋ยวผมขอแป๊บนึงนะครับกดอีกอันนึง อ่าฮะได้อีกอันนึง อ่ะหมดแล้วนะครับวันนี้หมดแล้วทำหมดแล้ว คนที่กดสำเร็จไม่ได้นะครับผม มันจะให้ไปซื้อ ไอ้นี่นะครับ ซื้ออันนี้นะ อ่า ใช้ข้าวปั้นในการซื้อนะครับ โอเคตรงนี้ก็ซื้อได้ไม่ไม่ยากนะครับกดไอ้ตรงที่สำเร็จเดี๋ยวมันจะขึ้นไปให้เองนะครับ โอเคหลังจากนี้นะครับ ให้เราเดินมาที่ นี่นะครับ เห็นไอตัวนี้ไหมที่เป็นดาวๆเนี่ย ทุก map นะครับ น่าจะมีนะครับ ชื่อมันก็เป็น ecological นะครับผม ให้เข้าไปนะครับ มันก็จะมีอยู่สองโหมดนะครับ โหมดแรกจะเป็นโหมดอ่า monster ส่วนโหมดที่สองจะเป็น lab shop เดี๋ยวผมจะเข้าไปโหมดที่ lab shop ก่อนเนาะ lab shop นี้ก็คือ เหมือนเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะ ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับ อันเนี้ยอ่ะใครอยากจะลองก็ลองดูนะครับ แต่เขาก็มีอธิบายในส่วนประกอบของชิ้นชิ้นนั้นๆนะครับ ลองเข้าไปดู แต่ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการหาเงิน และก็การเก็บ EXP นะครับ นี่เลยครับ อันนี้เลย อันแรกนะครับ กดไปที่ Monster ปึ๊บ อ่า วันนี้ครับ ผมผมลงได้หกนะ เห็นไหมครับ ลงได้หกทับหกจำนวนรางวัลที่เหลือ ก่อนที่เราจะลงนะครับ ให้เรามาดูสเตอร์ อ่า ไม่ใช่ ขออภัย ให้เรามาดูที่ตั้งค่านะ อ่า มาดูความเหนื่อยล้าของเรานะครับ ต้องบอกก่อนว่าเราลง map เมื่อกี้เนี่ยที่ผมบอกนะครับ มันใช้ สามสิบ นะครับ สามสิบ ต่อการลงค่าเหนื่อยล้านะครับ สามสิบ นาที ผมเก็บอันนี้ไว้ให้ทุกคนเลยนะครับ อ่ะ ไม่ได้บอทเลย ก็จะมาบอทตรงนี้เอาสำหรับมือใหม่นะ อย่าไปไม่ต้องไปฟาร์มบอทอะไรทั้งสิ้นนะครับ มาฟาร์มมาทำตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปทำให้ดู ก็จะมีแบ่งโซนนะครับ ก็คือเวลสามสิบเอ็ดอ่ะเวลสามสิบเอ็ดเวลหกสิบเอ็ดแล้วก็เวลหนึ่งถึงเวลสามสิบของเราเราได้เวลหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหม เราก็มานี่เลยเวลหนึ่งร้อยยี่สิบเรากดเข้ามานะครับ ก็จะมีสองโหมดอีกเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะลงแบบไหน อันแรกเนี่ย มันจะเป็นโหมดเกี่ยวกับการลงหาชิ้นส่วนอุปกรณ์เพื่อเอาไปขายนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยเพื่อเอาชิ้นพวกนี้เอาไปขายแล้วแต่ว่ามันสุ่มได้อะไรนะครับ บอกไม่ได้นะ ว่าเราจะได้อะไร ก็สุ่มเอานะครับ ส่วนคนที่อยากจะลง EXP นะครับ ก็จะได้ EXP นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลงทั้งสองอย่างให้ดูนะ โอเค เดี๋ยวจะเข้าไปเลย อันแรกนะครับ ที่เขียนว่าเข้าไปนี่คือเข้าคนเดียวนะครับ ส่วนในที่สองเนี่ยเข้าสู่ดันเจียนเนี่ยคือจะต้องไปเป็นทีมนะ ไปไปกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกอันที่ไปกับเพื่อนดีกว่านะ มันจะไวนะครับผมอ่ะอ่าหลังจากนั้นให้เรารอก่อนนะครับ ก็จะเป็นการหาทีมนะ ให้เราอ่าเรารอไปก่อนนะครับ ตอนนี้เราสามารถกดออกได้เลย เมื่อทีมครบเมื่อใดนะครับ มันจะแตะเออมันจะเด้งขึ้นมาเองนะครับ ต้องขออภัยนะครับที่มาอัดคลิปวิดีโอช้าเกินไปนะครับผม ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างสักเท่าไหร่นะ ก็ใครอยากทราบอะไรนะครับ เข้ามาถามทางเพจได้เลยนะครับอ่าโอเคมาแล้วครับ เราก็กดพร้อมนะครับ อ่ะเหลืออีกคนนะครับรออีกคนกดคนพร้อมแล้วอีกคนทำไมไม่กดสักที อ่ะโอเค มา นะโอเคหลังจากนั้นให้เรากดเตรียมพร้อมเลยนะครับ ฟืบอ่าเดี๋ยวมอนมันจะเกิดมานะ เราจะยิงทุกตัวเลยนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับแดงทั้งแมปครับ อ่าเราก็ช่วยกันยิง แบ่งกันก็ได้นะครับไปแต่ละโซนอ่าเดี๋ยวผมจะมาตรงนี้ละ อืมเห็นไหมครับ มีอยู่ไม่กี่คนนะอันนี้เวลร้อยยี่สิบเอ็ดนะ อันนี้เวลร้อย ยี่สิบทั้งหมดเลยเห็นไหมครับผมผู้เล่นใหม่ ก็บางคนก็ไปถึงร้อยเอ่อร้อยเท่าไหร่ ร้อยสามสิบกว่าแล้วนะครับที่ผมเห็น อืมอันนั้นน่าจะแบบ สายเติมนะครับผม อ่ะ วาร์ปหามอนก่อน จะได้ไวๆนะครับ อือหือ หมดยังเอ่ย อ่ะโอเคครับเรียบร้อยหมดนะครับนี่เรามาดูครับได้อะไรบ้างเห็นไหมครับเด้งขึ้นมา รู้สึกว่าจะไม่ได้ ของที่มันแพงนะอ่ะเราได้เงินด้วยนะเห็นไหมมาดูนะครับว่า มันใช้ ความเหนื่อยล้านั่นไงเห็นไหมครับสามสิบนะ เห็นไหมใช้ไปสามสิบนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะลง ตรงนี้นี่แหละครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นขยะนะ เอาไปขายได้ ช่วงแรกๆนะครับหา ขยะก่อนเนาะเอาไปขาย แล้วก็เดิน quest นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลงอีกรอบนะครับเป็น ลงอ่า EXP นะครับลงให้ดูว่าเป็นแบบไหนนะครับ ว่าจะได้คุ้มกับการไปบอทหรือเปล่านะครับแต่ผมบอกเลยว่าว่ามันคุ้มมากๆนะครับคุณไม่ต้องไปแย่งบอทกับคนอื่นนะครับ อ่ารู้สึกว่าแมปอ่ารู้สึกว่าที่ อ่าแพทเนี้ย นะครับที่เขาอัปเดตมาเนี่ยรู้สึกว่าสไนจะ ได้เปรียบนะครับในการฟาร์ม โอเคไปได้เปรียบช่วงต้นๆนะครับผมในการฟาร์มอ่าส่วนใครที่จะจะบอทก็ได้นะครับผม แบบไม่อยากจะมาลงแลบแบบนี้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าอันนี้คุ้มกว่านะคุ้มกว่าอ่ะ เดี๋ยวผมขอ กอไปเลยนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะ นี่โอเคเห็นไหมครับเราก็จะได้ทั้งจ็อบแล้วก็ EXP นะครับ อ่ะดูเลยนะครับผมว่าได้เยอะไหม ได้เยอะนะตั้งสิบห้านะครับสิบห้าล้านนะครับสำหรับจ็อบโอเคครับ เดี๋ยวขอออกก่อน อ่าครับผมเรียบร้อยนะสำหรับใครที่ต้องการเก็บเวลนะครับ แล้วก็เก็บขยะเอาเพื่อนำเอามาขายนะครับเดี๋ยวผมขอมาดูชิ้นส่วนที่ผมเอามาขายก่อนเนาะ ขายออกหรือยังก็ไม่รู้เพิ่งวางนะครับ อืมยังนะครับผมรอไปก่อนนะครับตอนนี้ก็ แต่ละคนก็น่าจะยังไม่มีเงินในการซื้อนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ใช้พลังไป ใช้ค่าความเหนื่อยล้านะครับไป หกสิบนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาลงอีกนะครับเพราะว่าของผมมันยัง เหลือตั้งหลายครั้งนะ อ่ายังเหลือหลายครั้งนะครับเดี๋ยวผมวันนี้จะพาไปเปิดตู้กาชาดีกว่านะครับผมไปเดี๋ยวไปพอนเทล่ากันเลยดีกว่านะครับ ไหนๆก็ ไหนๆก็มาอ่าแนะนำหรืออัดคลิป ให้ทุกคนดูกันแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเปิดตู้เกลือกันดีกว่านะครับวันนี้มันจะเกลืออีกไหมนะ อ่า มันจะเกลืออีกหรือเปล่านะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า ผมไปสุ่มมานะครับได้ตัวขี่สัตว์เลี้ยงตัวนี้เอ้ยไม่ตัวขี่ตัวนี้มาครับ เป็ดน้อยผู้น่ารักนะครับผม วันนี้ก็จะมาสุ่มให้ทุกคนดูนะครับในจำนวนกี่ใบเนี่ย สองร้อยหกสิบใบนะครับ มา ทีแรกก็ว่าจะเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยว ทำ สุ่มให้ทุกคนดูดีกว่านะว่า เกลือไหมครับเกลือหรือเปล่า อ่า คนสุ่มกันนะครับ ชืบเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอดูก่อนลงจากเป็ดน้อยกัน เดี๋ยวขอลงก่อนนะ ปึ๊บ อ่าลงจากเป็ดน้อย เดี๋ยวอ่าเห็นไหมผมผมมีเหรียญแมวนะครับแต่ผมจะไม่ใช้นะเดี๋ยวขอดูก่อนว่าชุดจริงๆอะผมอยากได้ปีกตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันได้เพน สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยากได้มากนะครับ ก็มาดูนะครับว่าวันนี้มันจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ปีกนะครับผม <laughs> โอ้ยดูคนเต็มเลยนะครับผม อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับคนไม่เกี่ยวนะครับผมคนไม่เกี่ยวเปิดไปเลยครับผม กด เชื่อ เฮ้ยโอ้ยขอดูหน่อยเนาะขอดูก่อน ได้อะไรวะเมื่อกี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าได้อะไรอ่ะ โอ้โหต้องเอาไปผสมเหรอ โอ้โหให้ตายเถอะ แทนที่จะเอาชุดมาให้เลยครับ มีชิ้นส่วนเสื้อผ้านะครับ โอ้โหแล้วออก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ เก็บห้าชิ้นนะครับถึงจะได้ อ่ะ ไปต่อ อื้อหือ อีกแล้วนะครับ ครั้งที่สองแล้วนะครับอันนี้ต่อไปจะเป็นครั้งที่สาม หมาเหอะหมาเหอะ โอ้โห กระปุกเกลือครับ โอ้โห นี่ใช้ skill ซะเลย ปุ๊บ หมายังไม่กดครับอือหือ กดที่เผลอโอ้โหกดเลยครับ โชว์ กล่องอะไรอีกเนาะ รอบที่สี่แล้วนะครับผมกดไปครั้งที่สี่แล้ว โอ้โหเหรียญแมวนะครับ มาครับกดครั้งที่ห้านะ ขอสลับฝั่งหน่อยครับผมขอสลับฝั่ง โอ้โหขออยู่หน้าตู้แล้วกันนะ กดครั้งที่ห้า อื้อหือ เจ็บใจดังไฟสุมสวง โอ้โหมันจะเกลือได้เกลือดีเลยขนาดนี้ครั้งที่หกครับ ไอ้ยา เอา โอ้โห อ่ะ ครั้งครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ครับตอนนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะครับโอ้โหหมดแล้ว ให้ตายเถอะไม่ได้เลย อะไรวะเนี่ย สามารถใช้เพื่อแลกทรงผมตัวละครนะครับ โอ้โห ทรงผมใช่ไหม ทรงผมเดี๋ยวขอดูหน่อยเนาะ อันนี้ล่ะ มีโอ้โหนึกว่าจะกดแล้วเดี๋ยวดู เอ๊ะ ทรงผมแบบไหนอะ เอ๊ะอันนี้ก็เท่ดีนะ ขอขอทรงแบบนี้แล้วกันนะ ชบ ใช้ ว่ามันหลับสำหรับผู้ชายหรือเปล่า ต้องไปร้านทรงผมนะครับ โอ้โหแล้วแล้วกดตั้งสองร้อยกว่านะครับ ตู้เกลือจริงๆนะครับ โอเคเรายังมีหวังอยู่ตู้ล่างนะครับผม โอ้โห เจ็บใจครับเจ็บใจจริงๆโอ้ เอาโหได้ของดีเว้ย quest ยังไม่ได้ทำเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นตู้ การ์ด โอเคไม่ไม่เสี่ยงครับการ์ดไม่เสี่ยง เดี๋ยวขอลอง ขอดูรายละเอียดก่อน จริงๆไม่อยากได้นะครับ ชุดชุดนี้ อือหือ เดี๋ยวพามากดตรงนี้ดีกว่าครับผมขอเก็บอ่าใบเก้าสิบใบนั้นไว้ดีกว่านะขอสะสมไว้ก่อนนะครับ รู้สึกว่าผมยังไม่ได้ชอบอ่าชุดที่มันมาใหม่สักเท่าไหร่นะ นี่ครับผมผมได้นี่ละผมอยากได้ข้างบนสุดเลยอันจริงๆนี่อยากได้มากเลยกดเลย มีเหรียญเดียวนะครับ ฟิงโอ้โหชอบมากนะครับโอ้โห <laughs> ได้อะไรไม่ได้นะได้ข้างล่าง สงสัยเราได้เยอะละ อ่ะ ยังไม่ได้ไปทำ quest อะไรเลยนะครับ ตอนนี้ ว้าย หมดไปแล้วนะครับสำหรับเปิดตู้กาชาด้านบน เกลือจริงๆครับ วันนี้ได้อะไรก็ไม่รู้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะอย่าลืมไปทำ quest กันนะครับ สวัสดีครับ